จากประวัติศาสตร์นะครับที่ผมทำคลิป battle มานะครับคนดูชอบเห็นคุณพ่ายแพ้ซีโรราต่อผมนั่นเองนะครับผมก็เลยชวนคุณไปทำ battle นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามา battle กันเลยนั่นเองนะครับ
ทำไมเวลาคุณพูด battle ทำไมคุณต้องแบบ battle battle battle
ก็ถ้าเกิดพูดแบบ battle ปกติมันไม่ได้อารมณ์ไงมันต้อง battle battle <laughs> โอ้ยสำลักน้ำลาย stand up Vanguard นี่ตัวเริ่มจำชื่อไม่ได้นี่โคตรเฟี้ยว
โอ้โหมึงไม่ได้เรื่องเลยมึงดูกูจำชื่อได้น้องโลเต้
โอ้โห
ไม่ได้เรื่องเลย
เนื่องจากว่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมขออนุญาตเริ่มก่อนทันทีทันใดเลยแล้วกันนะครับมาโจกันหนึ่งใบโอ้โห
เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ <laughs> มือนี่มันสุดยอดจริงๆครับเอาเป็นว่าผมทิ้งตาช่างตัวนี้ก่อนนะครับก็ overcharge ตัวนี้มันใช้ได้อีกทีตอนเริ่มหลังทิ้งไปก่อนนะครับแล้วก็ ride ครับเป็น ride เกรดหนึ่งแล้วก็ผ่าน turn ครับคุณวินเนอร์
ก็ ทิ้ง ขิม มันชื่ออะไรวะ
อะ ชื่ออะไรนะซินเคลียอะไรมันสักอย่างจำไม่ได้ละไซเคิลจี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
อ่ะทิ้งไป ride คลิป เริ่มหลังได้3G เกียรติสุด skill จัว skill ตัวนี้ต่อเลยเปิด Magnolia ให้ทุกคนดูในไลน์
โชว์มาครับ
สามารถ Energy หรือ Soul Blast ได้ขอเลือกเป็น Soul Blast ละกันสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ อันนี้กลับไป คอมายงชิดลงมา8,000ตี vanguard
โอ้แล้วมาผมคุณก็แห่ผมเลย แม่ผม no guard ก่อนแล้วกันเผื่อได้ trigger critical trigger ครับแม่รอดไปนะครับเอาเคาน์เตอร์นับพลังอยู่ไหนวะอ๋ออยู่หลังกล้องไปหยิบแป๊บนึงไปหยิบแป๊บไปหยิบแป๊บปิ๊ชนะ
อ่ะ8,000ล่ะ
8,000ล่ะเจอเข้าสิ no guard
ได้ trigger เช็คไม่มี trigger
เอ้ยรอดไปรอดไป
จบเธอแล้ว
turn ผมครับจั่ว โอ้โหชาร์จ3 energy ก่อนเลย ผมเห็นมือแล้วผมท้อคุณวินเนอร์ เอาเป็นว่า deck คุณมันเป็น deck wave แบบไม่ตีลุกตีลุกผมทิ้ง heal กัน wave แล้วก็ ride ครับเป็น ride line เกรด2ครับ skill ของ ride line เกรด1ครับ ถ้าสมมติว่าโดน2 ride ทับ ผมสามารถโดดมันลงช่อง rear guard ได้แต่ผมดูก่อนว่าผมโดดลงช่องไหนก็เริ่มก่อนก็ต้องซัด dam คุณวินเนอร์เยอะๆทั้งนั้นผมโดดลงข้างนี้แล้วกัน ถ้าผมโดด soul charge 1เฮ้ย soul charge ตัว overcharge นะครับ จากนั้น ผม call เกรด1ตัวนี้ skill เกรด1ตัวนี้ครับถ้าเกิดมันลงมาช่อง rear guard นะครับแล้วผมมี unit ที่มีความสามารถ overcharge 2ใบขึ้นไปผมจะสามารถ CB 1จั่วกัน1ใบแล้ว soul charge 1ได้ เอ้ย soul charge promo แม่ เรียกได้ว่าแบบ
เรา
คุ้มอยู่นะครับ
เราพัดโอเวอร์อยู่นะ
ชาร์จ over อะไร deck overcharge ไม่จำเป็นต้องชาร์จ over ครับให้ van ขวดก่อนแล้วกัน18 van ครับ
No guard มา
เช็ค draw trigger พลัง เกรด1นะครับ โจกัน1ใบครับผม
เช็คหนึ่งไม่มี
มา 18,000 ตีใส่ vanguard ครับ
เอา front trigger ไปการเลย23
ผมจบ turn ครับผม
Stand and draw ทิ้งโคมาเด็ดลงไป ride ลาติส skill คาริสเปิดขึ้นมาได้3ใบเป็นตัวของ deck สามารถ call เกรด2หรือต่ำกว่า ไปใต้กองให้หมดครับ3คนเลยไม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ยดงกุดเหรอดงกุดเหรอ ดงกุดเหรอครับ
ไม่เป็นไรเรามีทางเลือกเยอะแยะ ถอยมาโยชิตลงมาจากนั้น call S unit unit skill ทำงาน Energy Bar 3น้องก็เพิ่ม 5,000 เปิดขึ้นมาได้7ใบเป็นสุขุม deck สามารถโม่การ์ดในนั้น1ใบลงหลุมได้ ขอโม่แมกโนเลียลงหลุม
โอเค
จากนั้น call การ์ดจากในหลุมได้1ใบที่เกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า van โคมาเด็ดลงมา เอาล่ะได้เวลาโดนแล้วล่ะ
มันเลยมันเลย
ไปก่อนเลย10 ปี vanguard
overcharge ช่วงแรกมันไม่ค่อยใช้บาร์เท่าไหร่ผม 15,000 over เข้า จะโม่ over ให้ผมดูหรือเปล่า
อุ้ย ได้เออเช็คไม่มี
เอ้ยเฮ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 ้ยรอดอยู่รอดอยู่
10 ปี vanguard
10ตี van ขอ5บาท เอ็ด unit ตีเท่าไหร่นะ
จะติด
เอ็ด unit ตีเท่าไหร่
23 23
23ตก trigger ลูกหนึ่งก็ไม่ช่วย นะผมไปวัดตรง edge unit แต่เดี๋ยวคุณตีข้างผมไงผมเสียว no guard ก่อนอุ้ยแมวนะครับ
คือบางทีคนเราอ่ะก็อย่ารู้เยอะ เข้าใจไหม23ปีแวน
แม่ง23ตี van
แวน
ปา 15,000 ไปแล้วด้วย
เอา15,000มา
เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนไม่คุ้มไม่คุ้มเพื่อออเดอร์
เอาละ
มาเข้า turn ผม stand and draw ชาร์จ3 energy ทีนี้ผมทิ้งตัวใหม่ครับบล็อก10ทิ้งไปเลย แล้วก็ ride ครับเป็นลิขิตกรแห่งตาช่าง Aelquilebra ครับ skill ของ ride line 2ครับเมื่อโดน Aelquilebra ride ทับนะครับเปิด top deck 3ใบ และทีเนี้ยผมจะเลือกการ์ดเกรด3หรือต่ำกว่า1ใบขึ้นมือได้อันนี้ก็คือไม่จำกัดว่าหยิบเป็น overcharge ก็ได้นะหยิบ PG ก็ได้ ซึ่งเจอกับ deck คุณเหรอ ต้องหยิบใบนี้ขึ้นอยู่แล้ว โชว์โชว์โชว์นะครับ
อุ้ย
แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือถ้าเกิดผมหยิบการ์ดที่เป็น overcharge ผมจะได้ soul charge คืนด้วยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมี การ์ดใบนี้ครับบาเดียเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือครับเปิด top deck 7ใบแล้วเลือกหยิบการ์ดที่มีความสามารถ overcharge 1ใบหรือออเดอร์ของ Aelquilebra เองขึ้นมือนั่นเองนะครับโอ้โหซีดเลยดูก่อนหยิบอะไรดีผมหยิบ นี่แล้วกัน หยิบออเดอร์ครับ จากนั้นที่เหลือสับกองครับผม เทคบาเดียยังไม่จบครับ เทคบาเดียบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมเลือกหยิบ ผมต้องเลือกเอาการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ จะเอาเข้า soul หรือเอาไปทิ้งนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าในเคสนี้เหรอ ในเคสนี้ผมเอามือหนึ่งใบ เข้า soul แล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ soul charge ไงเอามือเข้า soul เผื่อไปก่อน โอเค จากนั้นแม่ผมไล่ออเดอร์ก่อน เดี๋ยวไม่ได้ขายของครับ นี่ to equilibrize the scale of the world ครับออเดอร์นี้จะได้ก็ต่อเมื่อ van ผมเป็น Aelquilibra แล้วนะครับ blast หนึ่งเลือกการ์ดที่มีความสามารถ overcharge ชื่อต่าง 2 ใบนะครับ ที่เป็นเกรด 3 หรือต่ำกว่าครับ call ลงช่อง rear guard นี่ call ตัวที่ทิ้งไปกับตัวนี้นั่นเองนะครับ ประหยัดมือเลย แต่เสีย blast นั่นเองนะครับผม จากนั้นผมใช้งานความสามารถของลิขิตกรแห่งตาช่างครับ soul blast 2แน่นอนว่าเราก็ต้อง soul blast การ์ด overcharge ไปให้หมดนั่นเองนะครับเพราะแมวเราตก drop ไปแล้ว ผมจะชี้ rear guard 3ตัว power จะปัด 5,000 นั่นเองนะครับผม แล้วถ้าเกิดผมชี้ rear guard 2ใบหรือมากกว่าที่มีความสามารถ overcharge ผมจะได้จั่ว1และ Aelquilibra power บวก10,000นะครับ ซึ่งผมจะชี้แถวหน้า 2 ตัว แล้วก็หลัง van แล้วกันนะครับผม จากนั้น Aelquilibra จั่ว1 power บวก10,000ทีเนี้ยอีก 3 ตัวที่ผมชี้ครับจะ power บวกอีก 10,000 เพราะว่าโดนเลือกจากความสามารถของ Aelquilibra ที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่านั่นเองนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ตีแรงพลังควายของแท้นะครับอ่ะผมดูก่อนผมจั่วได้อะไรนะครับโอ้โห ไม่น่าจั่วเลยกู <laughs> มาเริ่มเข้าสู่ช่วง Battle Phase เลยแล้วกันนะครับ 25 33 Vanguard ครับ
โอ้ฟังตอนแรก25เกือบดีใจเจริญเช็ค ไม่มี trigger
ทีนี้ skill ของตัวใหม่ครับ เมื่อจบ battle ที่มันตี สามารถบึ้มตัวเอง และโยน text ให้ van นั่นเองนะครับ ซึ่งเทคที่โยนให้ van ก็คือ ถ้าสมมุติว่า van ตีนะครับ จะชี้อีกหนึ่งตัว power บวก 5,000 ได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าแน่นอนว่ามันชี้ตอน van ตี เพราะฉะนั้นผมจะต้องให้ van ตีก่อน vanguard โจมตีครับ vanguard จะตีอยู่ที่ 25 38 46 ครับ แล้วก็ skill ที่ได้รับจากตัวใหม่นะครับ ผมจะชี้เจ้าเกรดหนึ่งตัวนี้อีก 5,000 ครับ และเกรดหนึ่งตัวนี้ถ้าเกิดมันโดนชี้จากความสามารถ van ปัดอีก10,000นั่นเองนะครับ ข้างเนี้ย
เอแหละ
48,000แต่ข้างเนี้ย46,000 2 drive
นอกกาดมา
twin drive ตัวไง dam critical trigger ชี้ van พลังตัวนี้ปิชนะครับ
ใบที่หนึ่งไม่มีใบที่สองไม่มี
ผมจะไหลคุณเข้าเส้น 5 แล้วไปเลย 58,000 โจมตีใส่ vanguard ครับ
อืม อืม intercept วืด no guard เช็คคริ
เฮ้ย มีด้วยไว้ ผมผ่าน turn ครับแม่นี่สินะ พลังแห่งตาช่าง โดนไปคุณนี่ซุยเละเป็นครี่เลยนะครับ คุณวินเนอร์
จ้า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 จอ อืม เอาล่ะ ได้เวลา ทิ้งโคมาเดตลงไปแมกโนเลีย ride พอแมกโนเลีย ride ปุ๊บ skill เกิดขึ้นหลายคนเหมือนกัน อ่ะ เริ่มจากสองคนนี้ก่อน คนนี้จะมีสองเทค คนหนึ่งเข้า soul ไม่มันก็เรียกไม่ต้องจ่าย CB อีกคนหนึ่งสามารถ call ตัวเองลงมาได้ เพิ่มพลัง 5,000 ถ้ามึงเป็นเกรด3แล้ว
อืม
จากนั้นลาติสเมื่อแมกโนเลีย ride soul blast การ์ดที่หนึ่งใบ สามารถหยิบเกรด3 up หรือออเดอร์ขึ้นมือได้ หยิบแมกโนเลียพัทยาขึ้นมือ จากนั้น skill ของแมกโนเลียสามารถ summon สัตว์เขาจากในหลุมตัวเองลงมาได้หนึ่งใบ summon โคเมเดตกลับมา
อ่า
รู้สึกว่าน้องไม่น่าได้ใช้แล้ว บ๊ายบาย
เฮ้ย
คาราเทคอ skill soul blast หนึ่ง van ถ้า vanguard เป็นแมกโนเลีย แล้ว call มาจากมือหรือ skill จากสัตว์เขา สามารถเช็คขึ้นมาได้7ใบบนสุดของ deck ถ้าในนั้นมีแมกโนเลียหยิบขึ้นมือได้ ซึ่งไม่มีสับกอง Call โบจาลงมาต่อแมกโนเลีย skill ทุกคนได้รับ5,000และเสร็จตีจากข้างหลังได้
ปะไอ้ยะเอลเดอร์ดาวเกต
เราไม่ต้อง counter blast ด้วยในการที่ทุกคนตีข้างหลังได้
อ่าโอเค
จากนั้นขอปรับพลังอีกพวกที่จะมีพลังเพิ่มตอนตีก็คือคนนี้โมจากับเอนซินิตคนละ5,000
โอเค
อย่างแรกก่อนเลย15โจมตีข้างกอง
แม่ พอรู้ว่ามันตีแรงพลังควายเลยเลือกที่จะตัดข้างถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีไม่เบาคุณวินเนอร์ปล่อย
20โจมตีใส่ vanguard skill ห้ามเสร็จแต่ก็
ผมไม่มีเอสเอะคุณตัดกองคุณตัดหน้าผมไปแล้วอะ อ่ะ23 23 23
13โจมตีใส่ vanguard 2 drive
28 2ไหลเข้า
First check ไม่มีคู่
เฮ้ย อะไรเนี่ย เปิดกล้องปุ๊บได้บอดบอดบอดรัวๆเลยคุณวินเนอร์คืออะไรเนี่ยคุณ
ปั๊บ20ตี van
20ตี van อ่ะผมเข้าสัก dam แล้วกันเผื่อเป็นการให้เกียรติคุณนะครับโอ้ย promo
ครับ13โจมตีใส่ vanguard
13อ่ะผมให้18ครับ
เมื่อตีเสร็จ Energy Bar 3น้องคนนี้กลับมา stand ได้แต่จะตีไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการ boost นั่นเอง33ตี vanguard
สันตี van
33
ผมกล้าได้นะแต่ว่ามันจะหมดมือ เพราะฉะนั้นผมจะ no guard เผื่อได้ heal trigger แต่ heal ไม่ได้ป่ะ dam 5ใช่ป่ะคุณวินเนอร์
หยุดไม่ได้หยุดกู5 dam
เอ้า ผมก็กด DY skill ใส่คุณไม่ได้สิเวรกรรมเช็คเพื่อ
กูถึงได้5 dam เลยไงเพราะถ้าไป4ก็ยังไงอย่างนั้นอยู่ดีอ่ะ skill โมจาจบ turn เข้า soul จั่วการ์ดที่1ใบ
โอ้มาเข้า turn ผมครับ stand and draw ชาร์จ3 energy เป็น9หน่วย ไม่ DY ก็กดไม่ได้ เพอก็ไม่มี ผมเห็นแล้วผมท้อเลยผมคิดก่อนเล่นไงดีแต่มีวิธีเล่นอยู่
แต่กูว่ากูตายอยู่ดีนะทีกูก็ตามตรง
แหมคุณก็พูดเกินไปเดี๋ยวดูก่อนเล่นไงดีเผื่อผมจั่วเจอชาฮูปนะครับ ลง บันหนึ่ง จั่ว จิ๊ชโอ้โหชาร์จโอ้ย โอ้
โดนหลายดอก
คิวออกไป3ใบแล้วอะ แล้วเลยคิดเลย
โดนหลายดอกโดนอยู่
เอาเป็นว่า ผมไล่ออเดอร์ นะครับ To equilibrize the scale of the world CB1 นะครับ หยิบสองตัวนี้มานะครับแต่ตัวนี้ search ไม่ได้นะโอ้โหไหนๆดูซิผมจะจั่วคิวไปที่4ขึ้นมือป่ะใจจะจั่วเลยนะครับ ปึ๊บ
จั่วไม่ได้ชาคูปหน่อย1 2 3
จั่วไม่ได้ <laughs> มาจากนั้นครับใช้เทคของตาช่างครับไม่ได้เพอไม่เป็นไรมันก็ยังแรงอยู่ดีโซบ้า2ครับ ทีนี้ผมจะชี้3ตัวปัดอีก 5,000 ครับ ก็คือจะชี้ บาเดีย ชี้ ตัวนี้ แล้วก็ชี้ ตัวนี้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่า2ตัวนี้ถ้าโดนชี้มันจะปัดกันอีก 10,000 ด้วยแล้วก็เอลคิริบา power บวกอีก 10,000 แล้วก็จั่วกัน1ใบ วินเนอร์
อะไร
<laughs> มา
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยมา
ชาคูปมัน energy bar 3ปะ
ใช่ใช่ผมใจเจ็ดจั่วแล้วไง โอ้ยผมเห็นแล้วผมท้อ มาไม่เป็นไรนะครับมันก็ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้25 33 38ครับ
อืม ขอทำการไล่ Twin Cast ก่อน เออ vanguard เพิ่ม10,000เนาะ
ครับ
อันนี้เจ็บ28ตีเท่าไหร่นะ
38 38
อันนี้15,000 43
โอเค ตัวนี้เหมือนเดิมบึ้ม แล้วก็มอบเทคให้แวน แล้วก็ไอ้ตัวนี้ เทคจะเกิดตอนแวนตี เดี๋ยวก่อน บาเดีย25 vanguard ครับ
เอ๊ะสี่ wave เหรอ
สี่ wave สี่ wave
เท่าไหร่นะ25เหรอ
25 25
Twin Cast skill บายตัวเองทิ้ง vanguard เพิ่ม5,000ต่อเกมของตัวเองก็28ตีไม่เข้า
โอเค van ตีครับ skill ของตัวนี้นะครับ For Fire Dragon ถ้า van ผมตีใส่ unit เกรด3หรือสูงกว่า ผมเอามันเข้า soul แล้วถ้าเกิด turn นี้ยังไม่มี rear ตัวไหนลุกจากความสามารถการ์ดผมเลย ลุกได้หนึ่งตัว และทีนี้ผมจะจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ จากนั้น เทคของตัวใหม่นะครับ Shaft Dragon นะครับ ผมจะชี้หนึ่งตัวปัดอีก 5,000 ได้ แน่นอนว่าผมก็ให้ wave สุดท้ายแรงไปเลย ปัดอีก10,000นะครับผม นี่ van ผมจะเบามากรอบนี้ 31 2 ได้นะครับ
31 2ได้ถ้าอย่างนั้น 23,000 33,000 38เอลพัทยา skill ข้างหลังเสร็จได้43สองลูกเข้า
เช็ค PG เสร็จก็เช็คชาคูโอ้โหทีเนี้ยมาครบมาแพ็คคู่มาแพ็คคู่เลย มาได้ไงต่อดิ
โอ๊ย
48,000ครับ
ขังเซ็งก้าโดดแบบไม่ต้องทิ้งมือ
เอ้ย ผมต้องจบ turn แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วผมยืนเส้นห้า
เอาล่ะ
ผมยืนเส้นห้าผมจะทำอะไรต่อดีเนี่ยอุปปะ
เอาล่ะทีมมือกี่ใบเหรอ
มือเยอะมือเยอะมือเยอะรอบนี้นะครับ10ใบครับ10ใบเสร็จ1ตัว11ใบ
แต่ dam ห้าแต่ dam ห้ามีสิทธิ์ดอ
ใช่
persona ride พัทยาจัวหนึ่ง พอแมกโนเลีย ride skill เกิดกับเป็นดอกเห็ดเอา skill คนแรกก่อน คนหนึ่งเข้า soul แมกโนเลียไม่ต้องจ่าย CB จากนั้นเทคอีกคนหนึ่งสามารถ summon ตัวเองลงมาได้ เพิ่มพลังให้กับตัวมันเองอีก5,000
ไอ้ยา
จากนั้น skill ของพัทยาสามารถชุบสัตว์เขาลงมาได้หนึ่งตัวขอทำการชุบเป็น บานัสปาร์ตี้ลงมา บานัสปาร์ตี้มาลงมา counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งสามารถ call คนหนึ่งจากในหลุมลงมาได้ call เป็น คาราเข้ลงมา คาราเข้ skill เพราะมันลงมาจากเทคของสัตว์เขา soul blast หนึ่งสามารถเปิดขึ้นมาเจ็ดใบบนสุดของ deck ไม่มีแมกโนเลียสับกอง แต่อย่างน้อยรู้แล้วว่าไอ้เจ็ดใบมันมีอะไรบ้าง
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะกลยุทธ์ที่ได้บอดมาเมื่อกี้มีแต่
อ่า
trigger ทั้งนั้นเลย
<laughs> พัทยา skill ทุกคนได้รับ5,000เสร็จตีจากข้างหลังได้ แจกกันเข้าไปก่อน จากนั้นคาราเค skill persona ride ที่ทำ turn นี้จะแจกให้ข้างหลังด้วย
เอ้าคุณวินเนอร์เซโร่เพื่อนรักคุณไปไหนอะ
อ๋อ อยู่นี่
ใน dam
ใน dam อะ
ใส่ไปเดียว
สองใบ เอ้ยสามใบ ความจริงอะใส่เจโร่อะสามไอตัวเนี้ยสองแต่ไอเนี้ยดันขึ้นมาก่อน
มา
อ่ะแป๊บนึงปัดพลังยังไม่ครบเลย S unit ตอนตี มึงไปเกรด3แล้วก็เพิ่ม5,000แล้วก็ถ้าสมมติว่า เป็นมีหลุมเกิน10ใบซึ่งเกินแล้วก็เพิ่มอีก10,000ด้วย
โอเค
โอเคบานัสปาร์ตี้เพิ่ม5,000ตอนตีด้วย จากนั้น skill ของ cycle ที่อยู่ในหลุมตั้งแต่เริ่มเลย สามารถเอาน้องกลับเข้าไปใต้ deck ได้ base พลังของคนหนึ่งจะกลายเป็น15,000แต่ถ้าเพอจะกลายเป็น20,000แทน ต่อให้กับมายงชิตก็คือบวก12,000ให้กับน้องเขานั่นแหละ
โอเค
เอาล่ะ ได้เวลาแล้วแมกโนเลีย23 ตี vanguard เพราะ persona ride ด้วย3ได้
23ตี van 3 drive ซะด้วยความจริงแล้วอยากการลุ้นได้นะแต่กลัวคุณ over ผมมาดิโดนหลายรอบแล้วตอนแมตช์ซ้อมนะครับ PG ทิ้งนะครับมา
Triple drive first check โกริโดด second check heal trigger 10,000ให้กับมายองชี heal การ์ดได้หนึ่งใบ ใบที่สามไม่มี trigger
โอเค
ไอ้ที่เปิดเจ็ดเมื่อกี้มันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
อ้าว ผมจะรู้ว่าคุณไหม
เออ อ่ะไม่เป็นไรหนึ่งสองสามสี่45โจมตีใส่ vanguard
โคตรแรง โคตรแรงมือมีแต่5 บาท ผม take ก่อน dam หนึ่ง อุ้ยฮิวหมดแล้ว <laughs> หมดสต็อกแล้วคุณวินเดอร์
หมดสต็อก
หมดสต็อกแล้ว
งั้น ถ้าแล้ว damage check อีกรอบหนึ่งมันไม่มีทางมีอะไรเป็นอื่นอีกแล้ว stand มายงชิด
แป๊บ
energy bar 3จากนั้น boost ตี80,000
80,000แต่คุณลืมไปหรือเปล่า Perfect Guard ผมดองไว้ตั้งแต่ ride แรกแล้วมา
จะบ้าตาย30,000ตี vanguard ต่อ
33
จริงจังปะเนี่ย30,000ตี vanguard ต่อ
wave สุดท้ายเท่าไหร่
25แล้วก็หมดแล้ว
25แล้วหมดละ30,000ก่อนใช่ไหม
เออ
ผมดูทรงแล้วผม ไม่น่าได้ใช้15,000
เออ25ตีข้าง
ผมปล่อย
จบ turn
เข้า turn ผม stand and draw โอ้ย ฮิวหมดแล้ว จี้มีแค่5ข่าวดีก็คือผมทำชาคู2เลนไม่ได้ หมายถึงว่าแบบกด 6G ลูกชาคูไม่ได้แต่ผมยังทำนี่ได้ persona ride โจกันหนึ่งใบโอ้โห แถวหน้าปัดบืน
ขอให้มันจั่วได้ over เลยนะ
โอ้โห over ผมอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยคุณเมนเนอร์ คอตัวไง dam คุณเท่าไหร่ dam 4ใช่ไหม
เป็นตีเป็นตี
เจอกู DY skill มา ชึบมือ2ใบ เท่ากับว่าเพลงนี้จะเสี่ยงเพราะว่าผมใช้ชาคูได้แค่ข้างเดียว นะครับ กด skill ตาช่าง soul blast 2ออเดอร์ใช้หมดแล้วหมดสต็อกนะครับแน่นอนว่าอีชาคู2ตัวเนี้ยเทคก็คือถ้าเกิดสมมติว่าผมมี unit ความสามารถ overcharge 3ใบหรือมากกว่า power 8 5,000และทีเนี้ยเมื่อกี้ผมกดเทคตาช่าง ผมจะชี้ชาคูข้างนี้เพราะชาคูข้างนี้มาแรง5,000ผมชี้ตรงไหน dam อีก5,000และสุดท้ายผมชี้ชาฮุกตัวนี้อีก5,000เอลคิเลบา power บวกอีก10,000และจบการอีก1ใบโอ้โหไม่กล้าให้กูเช็คบ้างเลยเนาะ <laughs> ไม่กล้าให้กูเช็คเลยนะครับ dam เท่าไหร่ละ
แสนสี่
มาเลย CB1 พลังแห่งตาช่าง ปืนใหญ่ตอร์ปิโด ก็หยุดยั้งไม่ได้ DY skill damage คุณ4ใบหรือต่ำกว่า ผมยิง1 damage แต่ก่อนคุณยิงนะ ผมชี้ข้างหลัง2ตัว ปัดอีก5,000สองตัวนี้โดนชี้จาก text van ปัดกันอีกคนละ10,000แล้วคุณยิง1 damage ให้ผมหน่อยคุณวินเนอร์
ถามหน่อยเนี่ยคือรู้ว่าโดนยิงแต่ว่าถ้าสมมติว่าตัว5 damage คือกดไม่ได้เลยเหรอ
5 damage กูไม่ได้ มันระบุว่า4ใบหรือต่ำกว่าครับคุณวินเนอร์ Let's battle เอาข้างเบาออกก่อน 30,000 vanguard
30,000 vanguard โอเวอร์ไปเลยดีกว่า
เอ้ย โอ้ย จบเกม นะครับ แม่ DY skill ช่วยชีวิต ขอเช็ค2ได้ดิ เนี่ย <laughs> ไม่มา <laughs> มาช้ามาก
เน่มีใครที่ไหนฮะ soul charge heal soul charge heal และ damage check มันจะได้ heal อีก
ฮิวมันจะมาแต่ว่ามาผิดจังหวะไปหน่อยมันไม่ชาร์จ over แต่มันชาร์จ heal นะครับ เป็น over heal นะครับที่บูดีได้บูดีได้ แน่นอนนะครับว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิป battle นะครับสำหรับ patch box 10นะครับที่จะให้เห็นเลยครับว่าแบบของ sup นะครับที่มา sup พวกสายเก่าๆเนี่ยก็คือทำให้สายเก่าๆเนี่ยมันเล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เก่งขึ้นอย่างมากนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหพวกเรานี่ก็โชว์ของใหม่กันทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับใช่ไหมวินเนอร์
มันก็ใช่ แต่มึงเข้าใจหน่อย กูมีของซับแค่บล็อก10แล้วมันมีอะไรใบเดียว
ก็คือคนดูคิดถึงวินเนอร์ก็เลยจับวินเนอร์มาถ่ายก่อนไงใช่ไหมคุณหน้ากากแมว
ครับ แป๊บหนึ่งนะมึงมาจากไหนก่อนเนี่ย
สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิป battle แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าผมมีเวลาว่างจริงๆเดี๋ยวก็อาจจะมาทำอีกนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย